อ๋อ เออไอ้แม่เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
แม่เอ้ยจับเลย
น้ำบดเวทกันอยู่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
เอามาเอามาเอา
น้ำมันลงก่อน
เอาช่วยแรงช่วยกัน
ดึงออกไปก่อน ดำลงกันไป
เลื่อยเขียงนะครับตอนนี้เลื่อยเขียง
เอาดำลงหัวมันเลย
เลื่อยเขียงครับ
มันจะ อัดไว้อัดไว้
อันนี้หมายอะไรหมายข้ามเหรอ ไม่ใช่ หมายข้าม
ตะปูนะดำน้องมนตะปู
ครับครับ ที่นี่
กระเพน เดี๋ยวน้ำหล่อลื่น
ไอ้เก่งวัวนี่ตัวมัน
เออเอ้า อุ้ยเลยอุ้ยโอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
เบาไปนุ่นเลยวะ
วันนี้ เดี๋ยวพี่ลองสักที
สัก10 ทีพอนี่
เอา10 ทีนะ
มันขยื่นแล้วเนี่ยมันจะหลุดออกมาจากกันแล้วเนี่ย
หายงั้นเนี่ยดังขึ้นกันแล้วนี่
น่ะจับแยกออกแล้วจับแยกออก
มาไง
มางั้นหน่อย
เออมาลิงมาแล้วลิงที่ดำ โอ้นี่ ดูดูดูโอ้มัน
นั่นรีบ
หาเนี่ยเอา
เอ็น
เอาได้ก่อน ได้ก่อนเด็กเนี่ย
ต่อริมก่อน
บอกก่อน
พอก็
จะอยากจะเห็นไอ้เขียงอันนี้มันหน้าตาเป็นยังไง
เออมันดีขึ้นนี่ ไอ้ยะ
โอ้โห
เออมาจะตั้งนานแล้ว
เออ ต่อริมได้พ้นเลยไหม
เออ เดี๋ยวอย่างเดียวไกล เออดำแบบนี้ตัวนี้ไอ้ยะไม่ได้ก่อนตรงเดียว ตายเลย
ไอ้ตายเห็นคนเยียบดิ
เสียงเขาเลยมาน้ำมันก็ลิ้มมันนี่
นั่น
มาแล้วไม่ก็นี่มายิน
ไอ้ยะดำตัววิ่งเลย
เอาลั่นแล้วเว้ยลั่นแล้วเว้ย
ปงเลย
กระป๋องลั่นโอ้โหหลงดีใจปะโถนึกว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
จำจริงเหรอ
ดำนี่เริ่มเลย
ปง
โอ้ออกมาเก็บ
ไอ้หาดำ
โอ้โห
นั่นไปกันไปกัน
แค่แล้ว
อะไรลงเลย โอ้ย โอ้ยน้ำตา วางดูวะ ดำเลยเป็นเออยังนี่ ดำเอาอย่างดำมาเลยลงได้
เฮ้ยโรย
มันเป็นนี่เหล่านี่ได้กี่ว่าแบบนี้ พลิกตาเอินที่เรา
เดี๋ยวมาควายนี่ก็ได้นี่
ตานี่ อ๋อ
อุ้ยรถไกลเหรอ
อ๋อแกเลย กันแล้วทีนี้ กินเสียงไก่แล้ว
มาทำมา เอาอันนี้เออไอ้แม่เอ้ย
โอ้ย
แม่เอ้ยจะไปเลย
น้ำโบสกเวทเงินอยู่ไหม
พอแล้วพอแล้ว